ตัวครับหนึ่งตัวครับผม อีกหนึ่งตัวครับ สวัสดีครับมาหมอช่องคนหากินเลาะทุ่งพี่น้อง เออเศร้าๆครับผมบรรยากาศ พาพี่น้องไปหายามรอบดักกบครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าจะมานบ่ดักไว้ว่านี่สิบหลังครับ จะว่าจะเข่าบ่เขาด้วยพี่น้องเนี่ยลูกปลาหมอครับผม เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผมเดินทางครับ เริ่มหนาวพี่น้องหมอกหนาตึกแล้วครับผม หกโมงครับ มองไม่เห็นยังเลยครับผมคุณ เบิ่งข้างหน้าครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่ง รอก่อนนะครับว่าจะหมานบ่ นี่ครับพี่น้องครับมาหอดจอดถึงครับผมนี่ครับ ดักไว้หลายที่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกครับบ่อนี่ดักไว้หลังหนึ่ง ว่าจะหมานบ่ครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ครับเริ่มหนาวแล้วครับผม หมอกลงแล้วครับ ดักหลายอย่างมานี่ทั้งตุ่มกบทั้งนี่ โอ้คืออย่างเงียบพี่น้องเอ้ย คืออย่างเงียบเนาะมีตัวบ่ มีบ่ มีบ่เอ้ามีตัวพี่น้อง มีบ่นะพี่น้อง หลังแรกเป็นไงจวดบ่ โอ้โหพี่น้อง โคโลครับผม หลังแรกมานะครับนี่ นี่เป็นไง ตัวงามครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเทครับผม สวยๆครับแต้มแรกมาแล้วครับ ขออนุญาตเทใส่ถุงได้เพียงเลย หนึ่งตัว แต่ไม่สวยครับ กบหน้าน้อง เดี๋ยวเบิ้งหลังนึงครับดักไปพูดครับ บอละหลังครับ ฟังผลอีก ฟังท้องหน้าอีกสามครับ หลังนี้เขาปะ ถือว่าโอเคนะพี่น้องหลังแรกอะ เปิดฉากมาตัวสวยครับนี่ครับโอ้อ้วนเลยครับผม บรรยากาศเศร้าๆครับผม หาอยู่หากินพี่น้อง หมอกหนาปึ๊กเลยครับ โอ้เนาะ คือมันคนมันหลักบางเดีย อ้าวบ่เขาครับผมหลังนี่ บ่เขาครับ ขึ้นมาขึ้นปล่อยปลาไปครับ แต่เงียเป็นเงียปลาหมอครับผม โอ้ว่ากัน ดอกบ่เขา ก็ถือว่าสองหลังนี่ก็ เฝ้าหลังหนึ่งครับผมได้หลังหนึ่ง เดี๋ยวเบิ้งอีกฝั่งหนึ่งครับผม สามหลังนี่ครับ จะมีกบเขาครับผม จอดถึง บอกเขาพี่น้อง ไม่กรอครับ ได้ไหมตาหมาน
ไม่เอาความเลยวะ ที่จำ เอาไม่กบ
ได้อยู่ ได้อยู่
กบนะ
ได้ สองตัวแล้ว นี่พี่น้องกบเผาครับ หลังละตัว ครับผมบอกง่ายเอฟเปเลยครับผมขออนุญาตที่ครับ เรียบร้อยพี่น้องสองตัวครับ นี่ ตัวมัน สองตัว หลังนึงแม่งชนรอบควัน ไม่ได้เอาไม้เสียบอะ ดูอีกหลังสุดท้ายครับผม หลักกบ ได้บ่ ขึ้นเงียบเนาะ โอ้โหนี่ นี่มาพี่น้องตัวสวยครับ เอ้า หลุดเสย เอ้า กบหลุดพี่น้อง เอ้าออกไปซ้ำ โอ้ยล่างปุ๊บออกเลยครับ อืม งานเปิดพี่น้องออกไปเลยครับผมโอเคครับผมเป็นยังครับ เดี๋ยวมาดักไหม พี่น้องครับผลงานนะครับสิบหลังพี่น้อง ได้มาสองตัวครับใหญ่ๆครับ เอฟเลยครับ หลุดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ครับล่างล่างมันหลุดครับผม นี่ครับสวยๆ โอเคครับ ไปเบื้องแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปสวีดัสสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ